เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาหาสามีแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจที่เคยเป็นของเธอกลับถูกแบ่งให้รักแรกของเขาแล้วเธอ จะยอมแพ้หรือจะลุกขึ้นเปลี่ยนทุกอย่าง สามีรักแต่รักแรกฉันกลับมาไม่เหมือนเดิม สายลมยามเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องรับแขกกลิ่นหอมอ่อนของดอกกุหลาบในแจกันลอยมาแตะปลายจมูกเสียงหัวเราะของเขาก้องกังวานไปทั่วบ้านที่ฉันเคยเป็นเจ้าของหัวใจและความทรงจำรวมกับเขา แต่วันนี้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาไม่ใช่เพื่อฉันเขามองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนราวกับเป็นโลกทั้งใบแววตาแบบนั้นฉันเคยได้รับแต่ตอนนี้ฉันเป็นเพียงเงาสลัวที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง หัวใจฉันสั่นไหวทุกครั้งที่เห็นมือเขาสัมผัสเธออย่างอ่อนโยนความอบอุ่นที่เคยเป็นของฉันถูกพรากไปโดยไม่เหลือเศษเสี้ยวฉันกัดริมฝีปากแน่นพยายามซ่อนความปวดร้าวไว้ใต้รอยยิ้มบางที่ฝืนเกินกว่าจะเรียกว่ายิ้ม เสียงแก้วกระทบโต๊ะเบาๆดึงฉันกลับมาจากภวังค์เขาหันมามองเพียงชั่วครู่ก่อนหันกลับไปหาเธออย่างมั่นใจสายตาไม่ลังเลไม่หลบซ่อนไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความผิดที่ฉันเฝ้ารอจะเห็น ร่างกายฉันเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็งแต่ในอกกลับลุกเป็นไฟความทรงจำในอดีตผุดขึ้นอย่างไม่อาจห้ามเสียงเขาเคยบอกว่าฉันคือคนสำคัญที่สุดเสียงนั้นยังวงเวียนแต่ความจริงที่เห็นตรงหน้าได้ทำลายคำสัญญาทุกถ้อยคำฉันก้าวออกจากห้องอย่างช้าๆทุกฝีก้าวหนักหน่วงเหมือนมีพันธนาการกดทับหัวใจฉันแตกสลายแต่ลึกในนั้นกลับมีพลังบางอย่างกำลังคุกรุ่นฉันกลับมาแล้วแต่ไม่ใช่คนเดิมที่เคยอ่อนแอ กระจกบานใหญ่สะท้อนภาพของฉันผิวหน้าซ่อนรอยช้ำไว้ภายใต้แสงไฟสลัวแววตาของฉันเปลี่ยนไปไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมอยู่ในเงาของใครอีกต่อไป เขาอาจยังรักแต่รักแรกของเขาแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือการกลับมาครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ทุกอย่างเป็นเช่นเดิมอีก และในความเงียบงันที่คลี่คลายรอบกายฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างที่กำลังนำพาฉันไปสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่าจะสิ้นสุดเช่นไร แสงไฟจากโคมระย้าในห้องโถงส่องประกายวูบวาบเหนือศีรษะเสียงพูดคุยแผ่วเบาของแขกที่มาร่วมงานเลี้ยงยังดังอยู่เบื้องหลังแต่ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านั้นหัวใจของฉันกลับหนักอึ้งจนแทบก้าวไม่ไหว สายตาของผู้คนจับจ้องมาที่ฉันอย่างคล้ายสงสัยราวกับพวกเขาได้กลิ่นลมหายใจแห่งความลับที่ฉันพยายามปกปิดไว้สายลมอุ่นในค่ำคืนนั้นไม่อาจทำให้ร่างกายฉันอุ่นขึ้นได้เพราะความหนาวเย็นในใจเกาะกุมจนสั่นสะท้าน เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นใกล้เธอเหมือนโลกมีเพียงสองคนฉันมองภาพนั้นเหมือนถูกตอกตรึงให้จ้องมันโดยไม่อาจเบือนสายตาหนีแสงไฟจับต้องใบหน้าเขาอย่างงดงามทุกมุมมองเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบที่ฉันเคยหลงไหลแต่สิ่งเดียวที่หายไปคือความหมายที่เขาเคยมอบให้ฉัน ฉันสูดลมหายใจลึกก่อนก้าวเท้าเดินไปข้างหน้าฝีเท้าของฉันสะท้อนชัดเจนบนพื้นหินอ่อนทุกคนหันมามองอย่างเงียบงันเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นแววตาเขาสั่นไหวริมฝีปากขยับเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับเลือกหันกลับไปหาเธออีกครั้ง หัวใจฉันถูกบีบจนแทบขาดแต่ในความเจ็บปวดนั้นกลับมีประกายไฟเล็กๆกำลังแผดเผาจิตวิญญาณฉันยิ้มออกมาเล็กน้อยรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของผู้แพ้แต่เป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่กำลังเตรียมพร้อมจะเปลี่ยนชะตากรรม เสียงดนตรีในงานเลี้ยงเปลี่ยนท่วงทำนองจากหวานละมุนเป็นเข้มข้นราวกับสะท้อนอารมณ์ของฉันขณะที่ฉันก้าวผ่านผู้คนบางคนยิ้มให้บางคนกระซิบกระซาบเสียงเหล่านั้นเหมือนเป็นเพียงฉากหลังที่เลือนลางสิ่งเดียวที่ชัดเจนคือแรงเต้นของหัวใจที่ดังในอก ฉันหยุดยืนตรงหน้าเขาเงาสะท้อนในดวงตาเขาไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยความลังเลความผิดหวังและสิ่งที่เขาพยายามซ่อนเอาไว้เธอที่ยืนข้างเขามองฉันด้วยสายตาที่ทั้งภาคภูมิใจและท้าทาย นานแล้วนะเสียงฉันดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของห้องโถงคำพูดเรียบง่ายแต่สะกดให้ผู้คนรอบข้างหยุดฟัง เขามองฉันนิ่งสายตานั้นไม่ได้เป็นเพียงของสามีแต่เป็นของชายคนหนึ่งที่กำลังถูกดึงกลับไปหาความทรงจำเก่าๆโดยไม่อาจต่อต้าน ฉันขยับเข้าใกล้อีกเพียงก้าวกลิ่นน้ำหอมของเขายังคงคุ้นเคยเหมือนเดิม กลิ่นที่เคยซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมของฉันทุกครั้งที่เขาโอบกอดความรู้สึกคุ้นเคยพุ่งขึ้นมาในอกอย่างไม่ทันตั้งตัวฉันเกือบจะหลงกลับไปในห้วงเดิม แต่แล้วภาพเขากับเธอเมื่อครู่ก็ตอกย้ำให้ฉันยืนมั่นคง ฉันกลับมาแล้วฉันพูดช้าๆชัดเจนน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหมายที่มากกว่าคำประกาศมันเป็นทั้งคำเตือนคำท้าทายและคำสัญญาที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะจบอย่างไร ผู้คนรอบข้างเงียบงันจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังฟังชัดความเงียบที่ยืดยาวนั้นเหมือนกับเวลาได้หยุดเดินทุกคู่สายตากำลังรอคอยการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป เขายกมือขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะเอื้อมมาหาฉันแต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะถึงฉันถอยหลังหนึ่งก้าวรอยยิ้มบนใบหน้าฉันทำให้เขาหยุดชะงัก เธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเขาพึมพำเบาๆแต่ทุกถ้อยคำชัดเจนในโสตประสาทฉัน ดวงตาของเขาสั่นไหวแววตาที่ฉันรอคอยมาตลอดปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีแล้วหายไปเมื่อเธอข้างกายเขาจับมือเขาแน่นขึ้นฉันมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในวินาทีนั้นเองความจริงบางอย่างก็ก่อตัวขึ้นในใจฉันราวกับเงาใหญ่ที่กำลังจะเผยโฉมแต่ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาเสียงประตูใหญ่ของห้องโถงก็ถูกผลักเปิดอย่างแรง ทุกสายตาหันไปทางเดียวกันเสียงก้าวเท้าที่หนักแน่นดังเข้ามาทีละก้าวบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปทันทีราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถูกเขย่าโดยใครบางคนที่เพิ่งปรากฏตัว ฉันหันไปช้าๆลมหายใจสะดุดในลำคอภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ทุกความเจ็บปวดความโกรธและความหวังที่ฉันเคยเก็บไว้สั่นคลอนจนแทบยืนไม่ไหว แต่ก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยเสียงดนตรีพลันดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ท่วงทำนองเร่งเร้าและกดดันจนหัวใจแทบระเบิดผู้คนในห้องหันกลับมามองฉันราวกับรอคำตอบรอการเคลื่อนไหวรอสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ทว่าฉันยังยืนนิ่งริมฝีปากเม้มแน่นดวงตาจ้องไปข้างหน้าเหมือนพร้อมจะพูดบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด และทันทีที่ฉันเปิดปากเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแทรกกลางห้องก่อนที่ทุกคนจะได้ยินคำพูดของฉัน เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่วห้องโถงทุกคู่สายตะเบนไปยังผู้มาใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้ามาความเงียบงันปกคลุมเหมือนม่านหนาหนักที่โอบล้อมหัวใจของทุกคนไว้ ฉันหันไปช้าๆดวงตาสั่นสะท้านราวกับเวลาทั้งหมดหยุดหมุนภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือเงาร่างสูงใหญ่ในชุดสูทเข้มเส้นผมเปียกชื้นเล็กน้อยจากละอองฝนด้านนอกเสียงรองเท้าหนังหนักแน่นกระทบพื้นหินอ่อนทุกย่างก้าว หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาร่างกายแข็งที่อยู่กับที่สายตาของเขาเย็นชาแต่ในความเย็นชานั้นกลับแฝงบางสิ่งที่ฉันคุ้นเคยอย่างประหลาดกลิ่นอากาศในห้องเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ความกดดันรอบตัวหนาแน่นจนแทบไม่มีใครกล้าขยับ สามีของฉันยืนนิ่งสีหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเธอที่อยู่ข้างกายเขาก็เช่นกันมือที่เคยจับกันแน่นกลับสั่นจนเห็นชัดราวกับพลังบางอย่างจากผู้มาใหม่ทำให้ทุกอย่างสั่นคลอน ฉันหายใจติดขัดเหมือนขาดอากาศทุกย่างก้าวของชายคนนั้นกำลังไล่ต้อนความทรงจำที่ฉันเคยซ่อนเอาไว้ให้ตื่นขึ้นทีละน้อยเสียงหัวเราะในอดีตภาพเงาที่เคยเดินเคียงข้างฉันในคืนอันมืดมิดทุกอย่างกลับมาเหมือนมีใครเปิดประตูแห่งความลับที่ฉันไม่เคยกล้าแตะต้อง เมื่อเขามาหยุดยืนตรงหน้าฉันทุกอย่างรอบตัวก็เงียบกริบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเราเขายกสายตาขึ้นมาสบตาฉันดวงตาคู่นั้นเข้มข้นจนเหมือนจะเผาใจฉันให้มอดไหม้ ในที่สุดเสียงทุ้มต่ำของเขาดังออกมาอย่างช้าๆร่างกายฉันสั่นสะท้านทุกถ้อยคำที่ลอดออกจากริมฝีปากของเขาไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความจริงบางอย่างกำลังถูกปลุกขึ้นมาจากส่วนลึกในจิตใจที่ฉันไม่อยากยอมรับ คนในงานเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาๆบางคนก้าวถอยหลังบางคนหันมามองฉันด้วยความสงสัยที่เข้มข้นขึ้นทุกวินาที สามีของฉันก้าวเข้ามากั้นกลางแต่สายตาของผู้มาใหม่กลับยังจับจ้องฉันไม่ปล่อยราวกับไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มีความหมายมากไปกว่าการได้เห็นฉันยืนอยู่ตรงหน้า เธอที่เคียงข้างสามีหันมาจ้องฉันด้วยสายตาแข็งกร้าวน้ำเสียงเย็นเยียบเอ่ยถามเธอเป็นใครกันแน่ทำไมเขาถึงมาที่นี่เพื่อเธอ คำถามนั้นกรีดลึกลงไปในใจฉันฉันรู้ว่าความจริงกำลังจะหลุดออกมาในไม่ช้าแต่ริมฝีปากกลับหนักเกินกว่าจะเปล่งเสียงใดๆทุกคนในห้องรอคอยคำตอบรอคอยสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือความทรงจำมากมายตีกันในหัวทั้งคืนที่ฝนตกหนักที่ฉันเคยวิ่งหนีทั้งแสงไฟสลัวในเมืองเก่าและใบหน้าของเขาที่เคยยืนรออยู่ตรงปลายทาง เธอผู้มาใหม่เอ่ยเสียงเรียบดวงตายังคงจับฉันไว้ไม่ปล่อย ฉันเม้มริมฝีปากแน่นรู้ว่าทุกอย่างกำลังถึงขอบเวที่ไม่มีวันย้อนกลับไปได้อีกแล้ว สามีของฉันยื่นมือออกมาเหมือนจะปกป้องแต่เสียงเขาแผ่วสั่นไม่มั่นคงเหมือนเคยอย่าเข้าใกล้เธอ แต่ผู้มาใหม่กลับยิ้มเพียงเล็กน้อยรอยยิ้มที่เย็นเยียบและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเขาก้าวเข้ามาใกล้จนกลิ่นกายอันเข้มข้นปะทะกับลมหายใจฉัน ดวงตาของเขาจ้องเข้ามาเหมือนจะพูดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตฉันออกมาแต่ทันใดนั้นเสียงประตูอีกบานก็ถูกเปิดออกกระทันหัน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังก้องไปทั่วห้องแขกทุกคนหันไปมองร่างผู้หญิงปริศนาในชุดราตรีสีเข้มเดินเข้ามาอย่างมั่นคงใบหน้าของเธอเฉยชาแต่ทุกสายตาในห้องกลับเหมือนถูกสะกด ฉันหันมองเธอหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะและทันใดนั้นเองฉันรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ แต่ก่อนที่ใครจะทันได้เอ่ยคำใดเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่กลางห้องก็ดังขึ้นอย่างชัดเจนทุกคนหยุดนิ่งไปตามเสียงเข็มที่ขยับทีละวินาที ฉันยืนอยู่ท่ามกลางสายตานับร้อยที่จับจ้องรอคอยคำพูดหนึ่งคำรอการกระทำหนึ่งครั้งรอการเปิดเผยที่จะพลิกชะตากรรมทั้งหมด ริมฝีปากฉันค่อยๆขยับเพื่อเปล่งถ้อยคำนั้นออกมา แต่แล้วเสียงหนึ่งจากมุมห้องกลับดังขึ้นตัดผ่านความเงียบและทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ดังนักแต่กลับคมชัดพอจะเฉือนบรรยากาศเงียบงันจนขาดสะบั้นแขกทุกคนหันขวับไปยังมุมห้องดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและตื่นตระหนก เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังขึ้นอย่างช้าๆร่างเงาเคลื่อนไหวออกมาจากความมืดใบหน้าแทบจะถูกกลืนหายไปในแสงไฟสลัวแต่เพียงแวบแรกที่เห็นฉันรู้สึกได้ว่าทุกเส้นประสาทในร่างกายถูกชักให้ตึงจนเจ็บ ดวงตาของฉันเบิกกว้างหัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาความทรงจำอันเลือนรางที่ฉันเคยกดทับกลับผุดขึ้นมาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยวถมใส่เสียงหัวเราะในอดีตเสียงเรียกชื่อฉันที่เคยพร่ำบอกว่าไม่มีวันจากไปทุกอย่างกลับคืนมาหมุนวนจนฉันแทบยืนไม่ไหว สามีของฉันก้าวเข้ามาอีกก้าวเหมือนจะบังฉันจากสายตาของคนผู้นั้นแต่ผู้มาใหม่อีกคนที่เพิ่งเปิดประตูเข้ามากลับส่งสายตาคมดุแทงทะลุผ่านทุกสิ่งดวงตาที่เต็มไปด้วยความหมายเกินกว่าจะอธิบายด้วยคำพูดธรรมดา เธอที่ยืนข้างสามีฉันขยับตัวเล็กน้อยความมั่นใจที่เคยแสดงออกเริ่มสั่นไหวริมฝีปากเม้มแน่นจนซีดขาวดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มไปด้วยความหวั่นเกรงแปลกประหลาด เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่กลางห้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนเหมือนสะกดให้ทุกคนหยุดนิ่งทุกการเคลื่อนไหวแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้ในกรอบเวลา ฉันก้าวถอยหลังรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางเบาจนหายใจแทบไม่ออกผู้ชายที่เพิ่งเข้ามาเมื่อครู่กับผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มยืนอยู่คนละด้านของห้อง แต่แรงดึงดูดของพวกเขากลับโอบล้อมเข้าหาฉันราวกับกำลังบีบให้ฉันต้องเลือกเส้นทางบางอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับ สายตาของแขกทุกคนหันมาที่ฉันทุกลมหายใจในห้องเหมือนผูกพันกับคำพูดหรือการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่ฉันจะทำทุกอย่างกำลังรอฉัน ริมฝีปากฉันสั่นฉันกำลังจะพูดอะไรบางอย่างออกมา ความจริงที่เก็บซ่อนไว้ตลอดมากำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้คนทั้งหมดแต่ทันทีที่เสียงแรกกำลังจะเล็ดลอดออกมา เสียงแก้วแตกก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ทุกคนสะดุ้งหันไปตามเสียงแก้วไวน์ตกกระแทกพื้นเศษแก้วกระจายเต็มผืนพรมแสงไฟสะท้อนบนเศษแก้วราวกับเปลวไฟที่พร้อมจะลุกลามไปทั่วห้องบรรยากาศที่เงียบสงบกลับปั่นป่วนเหมือนคลื่นใหญ่โหมกระหน่ำ ฉันชะงักเสียงหัวใจเต้นถี่รัวจนเหมือนจะฉีกอกออกมาทุกสายตาหันกลับมาหาฉันอีกครั้งรอคอยระแวดระวังและเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ผู้ชายในชุดสูทเข้มที่เพิ่งปรากฏตัวจ้องฉันด้วยสายตาที่ไม่กระพริบริมฝีปากขยับเล็กน้อยเหมือนจะเอ่ยคำพูดสำคัญที่สุดแต่ไม่ทันที่เสียงนั้นจะหลุดออกมาผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มก็ก้าวขึ้นไปหนึ่งก้าว เธอยกแก้วไวน์อีกใบขึ้นมาถือแสงไฟสะท้อนบนของเหลวสีแดงเข้มภายในดวงตาของเธอวาววับเมื่อสบกับฉัน แขกทุกคนเบิกตากว้างหัวใจของฉันเต้นแรงขึ้นไปอีกมันไม่ใช่เพียงความตึงเครียดแต่เป็นความจริงบางอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้าทุกคนสัมผัสได้แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เธอขยับริมฝีปากช้าๆราวกับจะบอกชื่อของใครบางคนชื่อที่ฉันรู้ว่าไม่ควรได้ยินอีกต่อไปแต่ก่อนที่เสียงนั้นจะดังขึ้นดนตรีในงานเลี้ยงกลับบรรเลงขึ้นกระทันหันท่วงทำนองรุนแรงเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางห้อง ทุกคนหันไปมองวงดนตรีที่เล่นต่ออย่างไม่หยุดราวกับพวกเขาไม่ได้ยินหรือเห็นสิ่งผิดปกติใดๆเสียงดนตรีดังกลบทุกเสียงทุกการกระซิบทุกความจริงที่กำลังจะถูกเผยออกมา ฉันยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านหัวใจอคอยประโยคที่ยังไม่ถูกพูดรอการกระทำที่ยังไม่เกิดขึ้นรอการเปิดเผยที่ทุกคนตั้งใจฟังแต่กลับไม่มีใครเอ่ยออกมา ทุกสิ่งแขวนลอยอยู่ในอากาศราวกับเวลาหยุดนิ่งตรงจุดที่ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามได้ และในขณะนั้นเองฉันรู้สึกได้ถึงสายตาจากใครบางคนอีกมุมหนึ่งของห้องที่กำลังมองตรงมาที่ฉันสายตาที่แฝงด้วยความหมายซ่อนเร้นยิ่งกว่าทุกสายตาที่ผ่านมา ฉันหันไปช้าๆหายใจติดขัดดวงตาเริ่มพร่าเลือนแต่ยังพอมองเห็นเงาร่างลึกลับที่กำลังยืนอยู่ในความมืดหลังเสาใหญ่ เงานั้นขยับราวกับกำลังจะก้าวออกมา แต่แล้วเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ก็ดังขึ้นอีกครั้งดังก้องกังวานกดทับทุกเสียงอื่นในห้องและทุกอย่างก็หยุดลงตรงนั้นโดยไม่มีใครได้เอ่ยสิ่งที่รอคอยมาตลอดทั้งคืน เสียงนาฬิกาดังก้องย้ำทีละวินาทีทุกเข็มที่ขยับเหมือนคมมีดบาดลึกเข้าไปในหัวใจทุกคนในห้องหยุดนิ่งเหมือนรูปสลักดวงตาเบิกกว้างเฝ้ารอสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปแต่สิ่งที่รอคอยกลับยังไม่มาถึง ฉันยืนตัวแข็งทื่ออยู่ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับแสงจากโคมระย้าเหนือหัวส่องลงมาเหมือนสายตาของใครบางคนกำลังจับจ้องเสียงหัวใจฉันดังก้องในอกชัดเจนยิ่งกว่าเสียงดนตรีที่เพิ่งเงียบหายไปทุกเส้นประสาทตื่นตัวเหมือนพร้อมจะรับแรงกระแทกครั้งใหญ่แต่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เงาร่างที่ยืนอยู่หลังเสาใหญ่ยังคงขยับช้าๆเขายื่นมือออกมาช้าเหมือนจงใจจะทำให้ทุกคนแทบขาดใจรอแขกบางคนเอามือปิดปากบางคนหันไปกระซิบถามกันเบาๆว่าเขาเป็นใครทำไมถึงยืนอยู่ตรงนั้นและเหตุใดบรรยากาศทั้งห้องจึงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลงความทรงจำเก่าที่พยายามเก็บซ่อนกลับปะทุขึ้นมาอีกครั้งภาพคืนฝนตกที่ฉันยืนรอใครบางคนใต้เสาไฟเก่าความรู้สึกถูกทอดทิ้งจนแทบตายทั้งเป็นและคำสัญญาที่ไม่เคยถูกทำให้เป็นจริงทุกอย่างแล่นเข้ามาในหัวอย่างไร้ปราณี สามีของฉันมองไปที่เงานั้นเช่นกันดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความเกลียดชังที่ไม่อาจซ่อนเธอที่เคียงข้างเขากลับกุมมือเขาแน่นขึ้นกว่าเดิมเหมือนพยายามจะยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างไว้ไม่ให้หลุดลอยไป ฉันสูดลมหายใจลึกพยายามข่มอาการสั่นในร่างกายแต่ทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไปกลับเหมือนกำลังผลักฉันเข้าใกล้ขอบเหวที่ไม่รู้ว่าปลายทางคือความจริงหรือหายนะ ผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มที่เพิ่งเข้ามาเมื่อครู่จ้องไปยังเงานั้นเช่นกันรอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอรอยยิ้มที่ไม่อาจอ่านได้ว่าเป็นความพึงพอใจหรือการท้าทายทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับเธอรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แขกในงานเริ่มไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไปเสียงกระซิบดังขึ้นทั่วห้องราวกับคลื่นกระทบฝั่งเสียงหนึ่งถามว่าเขามาที่นี่เพื่อใครอีกเสียงว่าหรือว่าเป็นคนจากอดีตคำถามเหล่านั้นสะท้อนเข้ามาในใจฉันเหมือนค้อนเหล็กตอกซ้ำๆลงบนบาดแผล เงาร่างนั้นยกมือขึ้นอีกครั้งคราวนี้ปลายนิ้วแทบจะทะลุออกจากเงามืดเข้าสู่แสงไฟทุกสายตาจับจ้องไปยังการเคลื่อนไหวเล็กๆนั้นความเงียบหนาทึบยิ่งกว่าเดิมเหมือนห้องทั้งห้องกำลังกลายเป็นสุสานที่รอเพียงเสียงแรกที่จะปลุกให้ทุกสิ่งระเบิดออกมา ฉันขยับริมฝีปากความจริงที่กดทับมานานกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมา เสียงในอกฉันร้องเรียกให้พูดออกไปเดี๋ยวนี้ทุกคนกำลังรอฉันรอคำตอบรอการเฉลยที่ไม่มีใครกล้าเดาได้ว่าจะหักมุมเช่นไร แต่ทันใดนั้นเองเสียงสายฟ้าฟาดก็ดังขึ้นจากภายนอกหน้าต่างสแงบสีขาวฉายส่องเข้ามาในห้องเพียงเสี้ยววินาทีก่อนความมืดจะปกคลุมแสงไฟโคมระย้าดับวูบลงพร้อมกันความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากแขกหลายคนความสับสนแตกกระจายไปทั่วห้องฉันหอบหายใจถี่รัวมองรอบตัวแต่ไม่เห็นแม้เงาใครสัมผัสได้เพียงเสียงฝีเท้าที่วิ่งไปมาเสียงแก้วแตกเพิ่มขึ้นอีกเสียงโต๊ะล้มกระแทกพื้น แต่ในความโกลาหลนั้นฉันกลับรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลังลมหายใจร้อนแรงเป่ารดต้นคอฉันกลิ่นคุ้นเคยที่ฉันไม่คิดว่าจะได้พบอีกครั้งกลับเข้ามาเกาะกลุ่มร่างกายเหมือนพันธนาการ ฉันหันกลับไปแต่ในความมืดมิดฉันเห็นเพียงเงาเลือนรางใกล้แค่เอื้อมเงาที่พร้อมจะก้าวเข้ามาโอบล้อมฉันไว้ทั้งตัว และก่อนที่ฉันจะทันได้เอ่ยถามหรือแม้แต่หายใจเต็มปอดเสียงไฟในห้องก็ดังขึ้นอีกครั้งแสงสว่างกลับคืนมาทุกคนหันมามองฉันเป็นตาเดียว เงานั้นหายไป ไม่มีแม้แต่ร่องรอยให้เห็นว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆหรือไม่แขกเริ่มซุบซิบกันอีกครั้งดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความงุนงงและหวาดหวั่นสามีของฉันเดินเข้ามาใกล้แต่ฉันกลับก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฉันยังคงได้กลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยลอยอยู่ในอากาศแม้มันจะเลือนหายไปทีละน้อยแต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงขึ้นทุกที ผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มยกแก้วไวน์ขึ้นจิบอีกครั้งรอยยิ้มลึกลับยังคงอยู่บนใบหน้าดวงตาของเธอมองฉันเหมือนรู้บางสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ และขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องรอว่าฉันจะพูดอะไรออกมาเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ก็ดังขึ้นอีกครั้งดังก้องสะท้อนทั่วห้อง ทุกอย่างหยุดลงตรงนั้นเหมือนโลกทั้งใบกำลังเฝ้ารอถ้อยคำแรกจากริมฝีปากของฉันที่ยังไม่ถูกเอื้อนออกมาเลยสักครั้งเดียว เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ยังคงดังสะท้อนต่อเนื่องทีละวินาทีทุกเข็มที่ขยับเหมือนกำลังตอกย้ำความลับที่ถูกฝังไว้กลางห้องนี้แขกทุกคนยืนนิ่งราวกับเวลาถูกตรึงให้หยุดลงในจังหวะเดียวกัน สายตานับร้อยคู่จับจ้องมาที่ฉันเพียงเพราะพวกเขารู้สึกได้ว่าทุกคำตอบทุกเงื่อนงำทุกสิ่งที่พวกเขารอคอยมาทั้งคืนกำลังจะถูกปลดออกจากริมฝีปากของฉันในไม่ช้าแต่ริมฝีปากนั้นกลับหนักหน่วงเกินกว่าจะขยับได้ ความเงียบอัดแน่นจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังดังเกินไปฉันมองไปที่สามีเขายืนนิ่งใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกพรากกำลังใจออกไปทีละน้อย ส่วนเธอที่อยู่ข้างเขายังคงกุมมือเขาไว้แน่นราวกับพยายามจะยึดเขาเอาไว้ในโลกของเธอ ดวงตาของฉันเหลือบไปเห็นผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มที่ยังคงยืนอยู่ตรงปลายห้องเธอจิบไวน์อีกครั้งอย่างใจเย็นความสงบนิ่งของเธอยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันขึ้นทุกขณะรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอเหมือนรอยยิ้มของคนที่รู้ตอนจบอยู่แล้วแต่เลือกจะไม่บอกใคร เงาร่างที่หายไปในความมืดเมื่อครู่ยังคงตามหลอกหลอนฉันความรู้สึกของลมหายใจอุ่นที่แตะต้นคอความใกล้ชิดที่เกินจริงทุกอย่างยังตราตรึงจนฉันไม่อาจลืมได้ราวกับว่าเขายังคงยืนอยู่ใกล้ๆแม้จะไม่เหลือร่องรอยให้เห็น แขกบางคนเริ่มส่งเสียงกระซิบกระแสความสงสัยพุ่งขึ้นราวกับเปลวไฟที่ลามอย่างรวดเร็วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอกำลังปิดบังอะไรอยู่คำพูดเหล่านั้นสะท้อนเข้ามาในใจฉันจนแทบหูอื้อ ฉันสูดหายใจลึกพยายามจะเปล่งเสียงแต่เหมือนโลกทั้งใบกำลังห้ามไม่ให้ฉันพูด ความจริงถูกกักไว้เหมือนกรงเหล็กที่ไม่มีทางพังทลายออกมาได้ง่ายๆแล้วเสียงฝีเท้าอีกชุดก็ดังขึ้นจากบันไดวนที่ทอดลงมาจากชั้นบนสุดของคฤหาสน์ฝีเท้านั้นมั่นคงหนักแน่นและชัดเจนในทุกย่างก้าวทุกสายตาหันไปทางเดียวกันราวกับรู้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปอีกครั้ง ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ขอบบันไดใบหน้าไม่ชัดนักเพราะแสงไฟด้านหลังสาดเข้ามาพอดี แต่เงานั้นสูงใหญ่และเต็มไปด้วยอำนาจจนผู้คนเบื้องล่างเงียบสนิททันทีเสียงนาฬิกาที่ดังต่อเนื่องกลายเป็นเพียงเสียงเดียวที่ก้องอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน ฉันมองไม่ชัดว่าคือใครแต่หัวใจกลับสั่นสะท้านเหมือนรู้จักเขาดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแขกบางคนทำมือปิดปากบางคนเบี่ยงตัวถอยห่างจากบันไดอย่างไร้เหตุผลความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง สามีของฉันยืนนิ่งไม่ขยับราวกับร่างกายเขาถูกตรึงไว้ด้วยความทรงจำที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเธอที่กุมมือเขาไว้เริ่มหน้าซีดลงดวงตาสั่นไหวจนไม่สามารถซ่อนความกลัวได้อีกต่อไป ผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มเลิกคิ้วเล็กน้อยรอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่เธอจะยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มจนหมดราวกับกำลังฉลองกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฉันยืนตะลึงร่างกายสั่นไปทั้งตัวหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยเงาของอดีตเงาที่กำลังจะเปิดเผยความลับที่ฉันไม่อาจห้ามได้ ร่างนั้นก้าวลงบันไดทีละขั้นเสียงรองเท้ากระทบไม้ดังสะท้อนเหมือนคำพิพากษาที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแขกทุกคนเฝ้าจ้องเหมือนถูกสะกดบรรยากาศในห้องหนาแน่นจนแทบไม่มีใครหายใจ ฉันขยับริมฝีปากอีกครั้งแต่เสียงก็ยังไม่ยอมออกมาทุกสิ่งยังแขวนอยู่กลางอากาศราวกับโลกทั้งใบตั้งใจจะยืดเวลานี้ออกไปให้นานที่สุด ร่างนั้นหยุดยืนตรงกลางบันไดสายตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้องก่อนจะหยุดที่ฉันดวงตานั้นมืดลึกแต่เต็มไปด้วยพลังที่กดดันจนหัวใจฉันแทบหยุดเต้น ฉันรู้ว่าคำพูดแรกของเขาจะเปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาลแขกทุกคนก็รู้เช่นกัน ห้องทั้งห้องเงียบงันจนแม้แต่เสียงหายใจก็แทบไม่ได้ยินทุกคู่สายตารอคอยประโยคแรกที่กำลังจะถูกเอื้อนออกมา ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆแต่ก่อนที่เสียงแรกจะดังขึ้นไฟทั้งห้องก็ดับวูบอีกครั้งความมืดมิดเข้ามากลืนกินทุกสิ่ง เสียงกรีดร้องดังระงมแขกบางคนวิ่งชนกันจนโต๊ะและเก้าอี้ล้มระเนระนาดความวุ่นวายโหมเข้ามาราวกับพายุฉันหอบหายใจถี่รัวมองรอบตัวแต่เห็นเพียงความมืดสนิท และในความมืดนั้นเองฉันได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเสียงที่คุ้นเคยอย่างเจ็บปวดเสียงที่ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินอีกตลอดชีวิต แต่ก่อนที่ฉันจะได้ทันฟังชัดๆไฟทั้งห้องก็ติดขึ้นมาอีกครั้งแขกทุกคนหันมามองฉันด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและคาดหวัง แต่เสียงนั้นหายไป และร่างบนบันไดก็ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้วเหมือนเขาไม่เคยปรากฏขึ้นตั้งแต่แรก หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาดวงตาเบิกกว้างหายใจไม่ทันและในห้องที่เต็มไปด้วยคำถามนับพันทุกคู่สายตาก็ยังจับจ้องฉันราวกับรอคำตอบหนึ่งเดียว ริมฝีปากฉันเริ่มขยับอีกครั้งเตรียมจะพูดสิ่งที่ติดค้างมาแสนนาน แต่ทันใดนั้นเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ก็ดังขึ้นอีกครั้งดังก้องจนทุกอย่างหยุดนิ่งอีกหน และคำที่ทุกคนเฝ้ารอก็ยังไม่ถูกเอื้อนออกมาเลยสักครั้งเดียว เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ที่ก้องกังวานยังคงดังขึ้นต่อเนื่องทุกครั้งที่เข็มวินาทีเคลื่อนผ่านเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังกดลงบนหัวใจฉันให้จมลึกลงไปเรื่อยๆแขกทุกคนยังคงยืนนิ่งเงียบงันจนแม้แต่เสียงหายใจเบาที่สุดก็ยังแทรกเข้ามาได้ชัดเจน สายตานับร้อยคู่จับจ้องที่ฉันเหมือนโลกทั้งใบกำลังรอให้ฉันเอื้อนเอ่ยสิ่งที่ติดค้างแต่ริมฝีปากกลับแข็งทื่อราวกับมีแรงบางอย่างตรึงมันเอาไว้ ฉันกวาดตามองรอบห้องภาพที่เห็นคือใบหน้าอันแตกต่างระหว่างความหวาดกลัวความสงสัยและความคาดหวังทุกคนเหมือนนักโทษที่รอคำตัดสินจากปากของฉันเพียงผู้เดียว สามีของฉันยืนนิ่งใบหน้าซีดขาวจนแทบไม่มีสีเลือดเขามองมาทางฉันด้วยแววตาที่สั่นไหวแฝงด้วยความรู้สึกที่ฉันไม่อาจตีความได้ว่าเป็นความกลัวความผิดหรือการวิงวอนส่วนผู้หญิงที่กุมมือเขาไว้แน่นเธอกลับหันสายตาคมดุใส่ฉันเหมือนอยากจะฉีกฉันออกจากตรงนี้ ทว่ามีบางสิ่งที่มากกว่านั้นกำลังคืบคลานเข้ามาในห้องนี้ความเงียบที่ไม่ปกติราวกับกำแพงของคฤหาสน์ทั้งหลังเริ่มแทรกซึมด้วยเงาของอดีตที่ถูกปิดบังมานาน เสียงฝีเท้าหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งไม่ใช่บนบันไดไม่ใช่ใกล้ๆหากแต่ก้องสะท้อนจากมุมมืดด้านหลังของห้อง เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและเยือกเย็นจนทำให้คนหลายคนสะดุ้งตัวสั่น ฉันหันไปช้าๆดวงตาเบิกกว้างมองไปยังเงาดำที่ทอดยาวบนผนังเสียงกระซิบที่เคยแตะข้างหูฉันกลับมาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าที่เคยทุกถ้อยคำเหมือนกรงเล็บที่ข่วนลึกลงไปในหัวใจ แขกบางคนเริ่มร้องถามเสียงดังใครอยู่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่คำตอบกลับมีเพียงความเงียบเงียบเสียจนเหมือนทุกเสียงถูกกลืนหายไปกับกำแพงหินหนาของคฤหาสน์ ผู้หญิงในชุดราตรีสีเข้มยังคงยืนอยู่ที่เดิมแววตาของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจยิ่งขึ้นราวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ในกำมือของเธอแก้วไวน์ในมือถูกยกขึ้นอีกครั้งเธอดื่มมันช้าๆสายตาไม่ละจากฉันแม้แต่วินาทีเดียว สามีกับผู้หญิงที่อยู่ข้างกายเขาเริ่มสั่นเครืออย่างเห็นได้ชัดเหมือนพวกเขารู้ดีว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรเปิดเผยกำลังจะถูกลากออกมากลางห้องนี้ ฉันหายใจแรงร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหวแต่ไม่อาจขยับหนีไปไหนได้เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดตรึงฉันให้อยู่ตรงนี้ตรงจุดที่ทุกคู่สายตาจับจ้อง แล้วเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้นหนักกว่าเดิมไม่ใช่แค่การบอกเวลาแต่เหมือนเสียงตีระฆังที่กำลังเร่งเร้าให้ความจริงถูกเปิดเผย ดวงตาของทุกคนหันกลับมาที่ฉันอีกครั้งริมฝีปากของฉันขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังจะพูดออกมาในที่สุดแขกบางคนโน้มตัวมาข้างหน้าบางคนถึงกับกำหมัดแน่นด้วยความลุ้นรอ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมามือเย็นเฉียบจนไม่มีความรู้สึกเหงื่อเย็นซึมออกจากแผ่นหลังทุกอย่างในร่างกายบีบคั้นให้ฉันต้องพูด แต่ทันใดนั้นไฟในห้องก็กระพริบวูบไปอีกครั้งเหมือนพลังงานกำลังถูกกลืนกินจากบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากด้านหลังผู้คนเริ่มแตกตื่นบรรยากาศปั่นป่วนราวกับโลกกำลังจะพังทลาย ฉันเงยหน้ามองไปยังบันไดเผลอใจหวังว่าจะเห็นร่างนั้นอีกครั้งแต่บันไดกลับว่างเปล่าทว่ากลางความวุ่นวายนั้นฉันสัมผัสได้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องฉันอยู่ในความมืดสายตาที่ฉันรู้จักเป็นอย่างดี หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ควรหวนกลับมากำลังตื่นขึ้นทีละน้อยเหมือนเปลวไฟที่ลามอย่างเงียบงัน ริมฝีปากฉันขยับอีกครั้งแขกทุกคนยังคงรอทุกคู่สายตายังคงแนบแน่นอยู่ที่ฉันรอให้ฉันปล่อยถ้อยคำที่พวกเขาเฝ้ารอคอยมาตลอดทั้งคืน แต่เสียงที่ออกมาจากปากฉันกลับขาดหายไปในอากาศราวกับมันถูกกลืนโดยความมืด และในจังหวะนั้นเองเสียงประตูใหญ่ของคฤหาสน์ก็ค่อยๆดังขึ้นอย่างช้าๆเสียงบานประตูหนาหนักที่ถูกผลักจากด้านนอกแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันจนทั้งห้องเงียบกริบอีกครั้ง ทุกคนหันไปมองทางประตูดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่นเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างมั่นคง ฉันยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่อยู่และในวินาทีนั้นเองฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดออกในที่สุดแต่เสียงที่ทุกคนเฝ้ารอก็ยังไม่ถูกเอื้อนออกมา เพราะฝีเท้าปริศนานั้นหยุดลงเพียงก้าวเดียวก่อนถึงห้องโถงใหญ่และไม่มีใครรู้ว่าใครกันแน่กำลังยืนรออยู่หลังประตูบานนั้น แสงจากโคมระย้าส่องวูบวาบสะท้อนกับผนังห้องโถงราวกับจะดับลงทุกเมื่อเสียงนาฬิกายังคงเดินต่อแต่กลับแผ่วเบาลงทีละน้อยคล้ายกำลังหมดแรง ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกหัวใจยังเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอกแต่ในความวุ่นวายทั้งหมดนั้นอยู่ๆก็เกิดความนิ่งสงบขึ้นภายในใจเหมือนฉันตระหนักชัดในสิ่งที่รอคอยมานาน สายตาของฉันหันกลับไปยังชายผู้เคยเป็นโลกทั้งใบเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นร่างสั่นเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัวแต่ไม่มีแววรักหลงเหลืออีกแล้ว หญิงสาวในชุดราตรีมองฉันด้วยสายตาที่แหลมคมแววตาเย็นชาเปลี่ยนเป็นแววตาที่มีคำถามราวกับเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้ ฉันก้าวออกไปช้าๆทุกสายตาหันมามองเสียงฝีเท้าที่เคยกึกก้องในห้องกลับหายไปเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ทุกอย่างจบแล้วฉันเอ่ยเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ในวินาทีนั้นบรรยากาศรอบกายเหมือนถูกปลดปล่อยความกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาค่อยๆสลายหายไปแขกหลายคนปล่อยเสียงถอนหายใจยาวมือที่กำแน่นคลายออก ประตูใหญ่ยังคงปิดเงียบแต่ฉันไม่ต้องการคำตอบจากมันอีกต่อไปฉันไม่ต้องการหันกลับไปหาความจริงที่ทำให้เจ็บปวดฉันเลือกแล้วที่จะเดินออกไปจากทุกสิ่ง ฉันหันหลังให้ห้องโถงกว้างก้าวออกไปด้วยหัวใจที่สั่นไหวแต่มั่นคงมากกว่าครั้งไหนๆเสียงรองเท้าของฉันดังสะท้อนในโถงนั้นเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อบานประตูอีกด้านถูกผลักออกแสงสว่างจากภายนอกก็สาดเข้ามาโอบล้อมร่างฉันไว้อบอุ่นและชัดเจนกว่าความมืดที่ฉันเพิ่งทิ้งไว้เบื้องหลัง เรื่องราวที่ผูกมัดฉันกับรักแรกและความทรงจำอันเจ็บปวดได้สิ้นสุดลงตรงนี้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไปแล้ว